มือถือหนึ่งเครื่องหนังสือหนึ่งเล่ม ก็เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ได้แบบง่ายๆ จะนั่งเรียนที่ไหนก็ได้หมด นี่แหละค่ะข้อดีของการเรียนออนไลน์ที่อลิศ ธนัชศลักษณ์บอกว่าทำให้การเรียนหนังสือที่บ้านไม่ยุ่งยาก แถมอยากผ่อนคลายเมื่อไหร่ก็สามารถเปิดเพลงโปรดฟังคลอตามไปด้วยได้ หากอุปสรรคอีกด้านที่ต้องเจอ คือตอนนี้น้องอลิสเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามแล้วค่ะ ก็เลยต้องเตรียมตัวเลือกแผนการเรียนต่อในระดับมัธยมปลาย แต่การเรียนออนไลน์ก็ทำให้เข้าถึงเนื้อหาได้ไม่เต็มที่ในบางวิชา พอโรงเรียนเปิดเทอมให้กลับไปเรียนแบบออนไซต์ได้ ก็เลยตื่นเต้นจัดกระเป๋าล่วงหน้าเป็นอาทิตย์เลยค่ะ
ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆค่ะที่จะได้แบบเจอเพื่อนเจอครูอะไรเงี้ยค่ะหนูคิดถึงวิทย์ค่ะเพราะว่าแบบเวลาที่เราเรียนวิทย์เราจะได้แบบทดลองอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าจดเยอะมาก ค่ะแต่เวลาทดลองก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันได้ความรู้ใหม่ๆมันสนุกเพราะว่าแบบบางทีเวลาอยู่ในคลาสรูมใช่ไหมคะเราจะมีความไม่กล้าถามเพราะแบบมันอาจจะแบบรบกวนเพื่อนที่กำลัง เรียนอยู่อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบไปที่โรงเรียนเราก็จะแบบยกมือถามอะไรได้เพราะว่าน่าจะมีคนแบบถามหลายคนนะคะ
คุณผู้ชมค่ะนอกจากเรื่องวิชาการหนังสือเรียนอะไรต่างๆแล้วที่ต้องเตรียมตัวเพื่อกลับไปเรียนที่โรงเรียนนะคะ มีอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่น้องอลิสบอกว่าต้องเตรียมพร้อมให้มากที่สุดเลย ก็คือเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายค่ะ เตรียมยังไงบ้างคะน้องอลิส
ค่ะนี่เลยค่ะจากที่หนูไม่ได้ไปโรงเรียนมานานนะคะก็คือแบบ กางเกงเตอไปแล้วค่ะ <laughs> ก็เลยต้องไปซื้อชุดมาใหม่ทั้งชุดเลยค่ะแล้วก็ส่วนชุดนักเรียนก็น่าจะเต๋อแล้วเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็กำลังจะไปซื้อค่ะ
ไม่เพียงต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่ยกเซตเพื่อเตรียมไปโรงเรียนในรอบเกือบปี แต่ของอีกสองสิ่งที่ขาดไม่ได้ในยุค New Normal ก็คือเจลแอลกอฮอล์และหน้ากากอนามัยที่ต้องเตรียมให้พร้อมค่ะ เพราะแม้ว่าน้องอลิสจะได้รับวัคซีนครบแล้วสองเข็ม แต่ก็ยังไม่ทำให้คุณยายวางใจว่าหลานสาวจะปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ที่ยังมีการระบาดอยู่เรื่อยๆ นอกจากเตรียมของไว้ให้แล้ว ก็เลยต้องสอนย้ำอีกทีด้วยว่าควรดูแลตัวเองยังไง
กังวลอยู่เยอะค่ะ เพราะว่าเด็กเนี่ยความใกล้ชิดของเขาอะนะ เขาก็เล่นกันเขาก็ไม่ได้นึกอะไร ก็ก็กลัวอยู่ แต่ก็ ยังดีที่ว่าโรงเรียนเนี่ยค่อนข้างจะเข้มงวด วัดอุณหภูมินะคะ แล้วก็เด็กส่วนใหญ่ได้ฉีดวัคซีน อลิสก็ครบสองเข็มแล้ว แต่ยังไงก็ตามก็ต้องระวังตัว แล้วก็มีที่บ้านเนี่ยจะมีอุปกรณ์ที่เรา เราวัดโควิดอยู่ ค่ะก็วัดกันเป็นประจำค่ะตรวจโควิดสวอปกันเป็นประจำ
กลัวอยู่นิดๆค่ะแล้วด้วยความที่แบบเราก็ไม่รู้ว่าแบบใครไปอะไรมาบ้าง แล้วเวลาที่เราไปเจอกันเกิดเขาเป็นเงี้ยเราก็ อ๋อโอเคฉันเป็นแล้ว <laughs> เราก็จะต้องแบบอยู่ห่างๆกันเลยอะค่ะส่วนใหญ่ที่สำคัญเลยก็คือใส่แมสเลยค่ะถ้าเกิดว่าแมสหนาก็โอเคใส่หนึ่งชั้นได้แต่ว่าถ้าแมสบางก็ต้องใส่สองถึงสามชั้นแล้วก็ เวลาที่ออกไปข้างนอกนะคะเราต้องเตรียมแอลกอฮอล์ไปเยอะๆเลยค่ะเพื่อแบบฉีดมือค่ะ
ในวัย สิบสี่ ปีน้องอลิสยังให้ความสำคัญกับการเรียนควบคู่มากับงานในวงการบันเทิง โดยเฉพาะการมีวินัย รับผิดชอบภาระงานให้ครบ วันไหนติดงานร้องเพลงก็อาศัยตามการบ้านจากเพื่อนๆ และเรียนพิเศษเพิ่มเติม ซึ่งหนึ่งกำลังใจสำคัญยังมาจากครอบครัวที่พร้อม support และปรับ balance ให้ชีวิตทั้งสองด้านของอลิสเดินไปด้วยกันได้ แม้ในวันที่อลิสก้าวสู่ความท้าทายใหม่กับการรับงานแสดงละครเป็นครั้งแรก วันนิตาวิมลเกต ThaiPBS รายงาน
ค่ะตัวนี้ชื่อแซลมอนค่ะส่วนตัวนี้ชื่อเบอร์รี่